สวัสดีครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญ2บาทที่ผมเพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับมูลค่าถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ สำหรับเหรียญนี้ผมเคยได้นะครับทำคลิปสอนทุกท่านไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ2บาทนะครับที่มีนะมูลค่าสูงนะครับก็นะขอยืนยันว่ารับซื้อจริงและมีคนหามาได้จริงๆนะฮะขอแค่คุณสังเกตเท่านั้นเองเพราะว่าที่ผ่านมาหลายคนครับนะไม่เคยมาร้านผมไม่เคยรู้จักผมไม่เคยได้สังเกตแต่กลับบอกว่านะครับนะไม่มีจริงหรอกนะครับมันไม่รับซื้อจริงหรอกเนี่ยมันจะมีคนประเภทที่อยู่แบบนี้แหละวันนี้นะผมนะซื้อมานะสดๆนะครับของเข้าวันนี้นะครับของเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะสำหรับเหรียญ2บาทรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญ2บาทรุ่นนี้นะครับคือเหรียญ2บาทปี 2559 นะครับซึ่งเหรียญ2บาทปี 2559 นั้นปกติเราต้องจำได้สิว่าปี 2559 นั้นเป็นเหรียญที่ เป็นเนื้อทองเหลืองครับแต่เหรียญนี้นะเป็น เนื้อนิกเกิลสีขาวครับแล้วผิวสวยมากครับยังใหม่ๆยังวิ้งวิ้งอยู่เลยครับแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยปลอมหรือเปล่านะครับโอ้โหนะฮะคุณถ้ามาระดับนี้นะครับนะผมคงไม่ปลอมหรอกเพราะว่ารุ่นนี้ผมเอาให้ดูความละเอียดยิบๆเลยนะฮะ คุณให้ดูเลยเนี่ยความคมชัดลวดลายเส้นอะไรต่างๆเนี่ยฮะ เนี่ยแม้กระทั่งตัวเหรียญครับแม้กระทั่งเป็นบัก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 เห็นอย่างนี้ไหมฮะตรงที่เราขั้นบันไดขึ้นนะฮะเห็นไหม ความละเอียดชัดเจนมากและนะสิ่งที่ไม่สามารถปลอมได้คือเกี่ยวกับเรื่องของบล็อก ใน เนื้อทองเหลืองคุณสังเกตได้เลยนะฮะเหรียญ2บาทเนื้อทองเหลืองนั้น ด้านพระเศียรจะเป็นพระเศียรใหญ่ครับ เห็นไหมฮะ ด้านพระเศียรจะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ แต่อันเนี้ยนะครับนะสีขาวแล้วเป็นพระเศียรใหญ่แน่นอนว่าใช้บล็อกของปี59เลยครับมานะฮะประทับลงบนนะเหรียญที่เป็นเนื้อนิกเกิลแน่นอนเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับกับเหรียญที่เป็นเนื้อนิกเกิลให้คุณดูที่พระเศียร เห็นพระเศียรในหลวงรัชกาลที่9ไหมครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าเป็นปี ตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับจะใช้พระเศียรแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนะครับปี 49 เหรียญนี้เป็นปี 49อันนี้เป็นปี 49 นะครับนี่เป็นปี 49 ส่วนเหรียญนี้เป็นปี 59 เห็นไหมฮะ ใครมีแบบนี้นะครับร้านปาหนันยินดีรับซื้อครับไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทนะฮะถ้าเป็นสภาพที่แบบว่ายังมีผิวอยู่งี้นะผมรับซื้อ 3,000 บาทครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับร้านปาหนันของเรานะครับ ID Line ของเรานะครับ @ปาหนัน888 Facebook ของเราก็คือ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับมีคนกดไลค์อยู่เป็นล้านอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ ทาง เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ 054067303 นะครับต้องบอกก่อนว่าโทรศัพท์ของเรานั้นเป็นเบอร์บ้านนะฮะเป็นเบอร์บ้านบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมีเบอร์แค่นี้นะครับนะฮะเป็นเบอร์บ้านเบอร์สำนักงานครับจะมีแค่นี้ไม่ใช่เบอร์มือถือครับแล้วก็ต้องโทรเป็นเวลาด้วยนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะฮะใครโทรมาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วมาโวยนี่ผมด่ากลับจริงๆด้วยนะเพราะไม่มีใครทำงานนะฮะผมเจอหลายครั้งอ้างว่านะโทรมาก็ไม่มีคนรับนะติดต่อมาทาง Facebook ร้านปาหนันก็ไม่มีคนตอบแล้วข้อความบางข้อความมันบอกตีสองตีสามเนี่ยใครจะมานั่งตอบข้อความตอนตีสองตีสามใช่ไหมฮะ ศึกษาข้อมูลให้ดีครับผมรับซื้อจริงๆนะสำหรับเหรียญนี้ให้ราคาเลทต่ำๆไว้ก่อนเลยที่ 2,000 บาทนะครับถ้าสวยๆอย่างนี้ก็ 3,000 บาทหรือนะตกลงราคากันได้นะครับร้านปาหนันรับซื้อจริงๆครับให้ดูอีกนิดนึงนะฮะนี่เห็นไหมฮะความสวยความชัด ผิวนี่คือเหมือนเหรียญที่เป็นนิกเกิลนะฮะตอนออกใหม่ๆนะฮะจะสวยประมาณนี้แหละ นี่นะครับผมให้ดูรายละเอียดเลยนะฮะเผื่อใครอยากดูและที่สำคัญนะฮะ รุ่นนี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ เราไม่รู้ว่าแม่เหล็กหายไปไหนแม่เหล็กหายนะฮะ เนี่ยแม่เหล็กดูดติดจริงๆเนี่ยลวดลายทุกอย่างนี่คือชัดหมดเลยครับชัดหมดเลยนะฮะโอเคนะครับก็ฝากด้วยละกันนะฮะใครที่ดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ด้วยนะครับเผื่อว่าวันหน้านะครับคนที่เขากำลังนะเดือดร้อนต้องการเงินจริงๆปรากฏเขามีแต่เขาไม่รู้ที่ข่าวเขาไม่รู้ที่ขายเขาไม่รู้ข่าวอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้เขาเสียโอกาสนะครับถือว่านะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับพวกเราทีมงานร้านปาหนันจะได้รับซื้อกันต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเราจะเอามาให้ทุกท่านนะฮะได้ชมกันอีกนะครับ